ห้องอยู่ห้อง
สวัสดีค่ะสวัสดี
เอาไปเถียงมันจะจะอยู่ไกลเลยแถวนี้แหละ
ผู้ชมช่องน้าเสริมกกอกนะคะวันนี้เราก็มา
ไม่ลุงแกไม่อยากให้ไปนู่น
เดี๋ยวจะว่าอะไร
มาเดินหาคุณตากับ
ไปเราไปที่เถียงลุงดอนดีกว่า ไป
นี่
เราเข้าไปเถียงลุงดอนเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ็มจะลงไลฟ์
กับทีมยูทูบเบอร์นะคะ อ้าว
ลงไลฟ์เดี๋ยวให้ทุกคนอ่ะโดดไป
วันนี้เจอแม่พีนะคะ
มาแบบ
ฝาก
ช่องยาที่กก
ปุบปับ
แม่แม่
อกเนาะ
ฝากช่องน้าเสริมกกอกด้วยนะ
เดี๋ยวจะเป็นแอด
อ
คะ
เอ็มน้องมา
๋อช่องน้าเสริมด้วยเหรอจ้า
ค่ะนี่
เดินหน้ามาอีก
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเอ็มจะไลฟ์ให้ย่าเนาะ
ขวางทางเข้า
อืม
อ่า
แต่ก็จะเดินทางไปกับป้ากับลุงนะคะ
เห็นไหมนะเขาขับรถไม่ได้นะ
เดี๋ยวเอ็มจะลงไลฟ์
วันนี้
ต้องจอดเป็นช่องให้เขาด้วย
เดี๋ยวทุกคนโดดไปช่องย่า
จอดขวาอย่างนั้นจอดเข้าร่องต้นยาง
นี่ นี่นะคะ แต่กระเป๋าเรายังไม่ได้เอาน้ำเลย ไปพักเถียงไอ้ดอนก่อนบอก ไปอยู่จุดนั้นก่อนบอกป้า
ช่องสองชั่วโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวแอดแอดจะลง
แม่
เราก็เอาลงในไหนไข่เราน่ะตายสิบข้าว
ไม่ลุงบอกว่าไม่ใช่เราจะไปพักที่เถียงพี่ดอนหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเอ็มก็ไม่ได้เอาลงนะแต่ทีนี้แม่ผู้ใหญ่มาแกบอกว่าให้ตั้งตรงนั้น
น่าจะไป อ๋อ
อ่าค่ะก็เลยเพิ่งเอาลงตะกี้เนี่ยนะต่าย
อ๋อ
โอเคจ้ะอ่าช่องเอ็มเดอร์นะคะ
อันนี้อุ้ยเหยียดเหยียดข้าวมาข้าวลุงจิมมัน
ถอยก่อนลุงจิมบอกให้ถอยก่อน
เหยียดตรงที่เราทำพิธีเมื่อวาน
จันหมดบ่
โอเค
หมดบ่อยู่วอร์มกัน
แอนอันนี้ช่องย่าใช่ไหมใช่ค่ะโอเคอ่ะเปลี่ยนไม้มาเลยพี่ลงแล้ว
เห็นบ่ อยู่ทางแคม
เดี๋ยวเขาคงกระโดดไปแหละเพราะว่าบอกว่า อ่า
ใช่บอกว่าเก่งนะตรงนั้นจัน
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไลฟ์เดี๋ยวคนก็มา
จันเดี๋ยวถือนะแป๊บนึง
อ่า ค่ะ อ่านี่นะคะตอนนี้อยู่กับแอดเอ็มเดอร์นะคะ
นี่ค่ะ ตามลงไปค่ะ
อ่าตอนนี้ช่องสองช่องเลยนะคะ
นะใครจะ ใครจะหยิบจะทานเราก็ไม่ได้ว่านะ
พ่อผู้ใหญ่บอกว่าให้มอบให้ผู้แม่ผู้ใหญ่ละสี่พันกับพ่อผู้ใหญ่อัน
ค่ะ
นั้นก็พอเลยลุงไม่ต้องบอกยาก
สวัสดีครับ
หาช่อง
เขาหรอก
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
น้าเสริมไม่เจอค่ะ ค่อยๆหาไปค่ะ นี่ผู้ใหญ่มารับ
ผู้ใหญ่ พัดล่ะ
ของค่ะ
คุณแซมซ่าดูโฆษณาให้แล้วนะ สามจุดห้า นาที คุณบุญเรืองหมุนหมุนนะครับ
ให้มารับของ
ลุงบอกว่าหยิบได้
นี่เขาจะมารับของแล้วนะคะ
ใครจะหยิบกิน
สวัสดีทั้งสี่สิบท่านนะครับ
อืม
มีป่ะ
นี่
ลุงบอกว่าหยิบได้
ไม่ไม่เป็นตัวแทนครับให้แม่ผู้ใหญ่เป็น
ให้แม่ผู้ใหญ่เป็นตัวแทนรับนะคะ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
อ๋อ นี่นะคะ อันนี้เป็น
ยาย แม่ผู้ใหญ่ มาแม่ผู้ใหญ่มา
อันนี้ อันนี้เป็นน้องเราบอ
แม่ผู้ใหญ่เขาส่งด้วยที่
น้องเรา
อันนี้คือน้องสาวคุณตานะคะ
นะครับที่จะ คุณยายมีตรงนี้นะครับ คุณยายชื่ออะไรครับ
รัชนีอัยวันปะเละ
คุณยายรัชนีรัชนีเนาะ
จ้าคุณยายรัชนี
คุณยายรัชนี
ครับ วันนี้เรามอบนะครับพวกเครื่องดื่มแล้วก็น้ำนะครับ สนับสนุนนะครับ กับทีมเจ้าหน้าที่ที่ค้นหานะครับ เราไม่ได้เราไม่ได้มาสร้างภาพนะคุณยาย เรามาช่วยด้วยใจนะครับ
ขอขอบคุณ
ครับผม
จ้า
คุณยายพูดได้เลยครับ กล้องเนี้ยจะสื่อสารไม่หมดทั่วโลก
ขอขอบคุณทุกทุกๆคนที่ช่วยเหลือจ้า
ครับครับ
เป็นกำลังที่เป็นกำลังใจให้ค่ะจ้ายาย
ครับ
วันนี้เราจะพาตากลับบ้านนะยายจ้าขอบคุณค่ะสาธุ
กำนันสวัสดีครับ
น้ำน้ำพริกให้คุณยาย
นี่นะพี่ก็พอเยอะเขาเขา
ครับ
เอาลงมา
ไทยบ้านไทยโฮที่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สารวัตรกำนันมาเข้าลูกคุณเข้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าเสริมก็ฝากกดติดตามช่องน้าเสริมกกอกด้วยนะคะ
คุณยายวันนี้อายุหกสิบเก้าครับ